คุณผู้ชมคะสถานการณ์พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการเก็บสถิติเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะเดือนล่าสุดพบว่าเหลือเฉลี่ย เจ็ดสิบ ครั้งต่อเดือนค่ะจากที่เคยเกิดขึ้นเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนหนึ่งที่ความรุนแรงเกิดขึ้นลดน้อยลงนะคะนักสังเกตการณ์ก็มองว่าอาจจะมาจากส่วนหนึ่งของความพยายามในการทำงานของหน่วยงานความมั่นคงลดความรุนแรงและเน้นการพูดคุยกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหนึ่งในในนโยบายก็คือกลยุทธ์บ้านกรงนกคืออะไรติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
สถานการณ์เหตุร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขึ้นสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดเหตุความไม่สงบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ครั้ง หรือเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้ง ส่วนสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Deep South Watch จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รายงานว่า ช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ มีเหตุความไม่สงบ สี่ร้อยสิบสอง เหตุการณ์ หรือเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดสิบ ครั้ง ลดลงร้อยละ สี่สิบแปด จากเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหตุร้ายที่ลดน้อยลง เป็นผลส่วนหนึ่งจากการทำงานของกองทัพ ใช้บ้านกรงนกในค่ายสรินธรกองทัพภาคที่สี่ส่วนหน้า ขับเคลื่อนงานทางการเมือง บ้านกรงนกเป็นชื่อบ้านพักของพลโทสำเร็จศรีลาย ที่ปรึกษากองทัพภาคที่สี่ซึ่งใช้บ้านหลังนี้ในการพบปะพูดคุยและทำความเข้าใจกับอดีตแกนนำและผู้ปฏิบัติงานของกระบวนการแบ่งแยกดินแดน บี อาร์ เอ็น เปลี่ยนแนวคิดจากการต่อสู้ด้วยอาวุธมาใช้แนวทางสันติวิธี ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา พลโทสำเร็จใช้บ้านกรงนก เป็นที่ปรับทุกข์ผูกมิตร แลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับอดีตผู้ปฏิบัติงานของ บี อาร์ เอ็น ในทุกระดับ
เราโอเพนเลย เยี่ยมกันได้ตลอดเวลาพูดคุยทั้งพ่อแม่เราด้วยนั่งกินข้าวร่วมกัน มันได้ มันได้สิ่งที่เราไม่พบมาเยอะก็คือ ญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยจะไม่รู้ว่า ลูกหรือว่าสามีของตนเองนั้นอยู่ในกระบวนการร่วมในกระบวนการ มารู้ มารู้กับพร้อมๆกับเราบางทีเรารู้ก่อนอีกต่างหากว่า สามีเขาและลูกเขาเนี่ยอยู่ในกระบวนการเรารู้ก่อนอีก พอครอบครัวมาพบเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าครอบครัวเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เลย ทำยังไงที่ให้ครอบครัวเนี่ยรู้เรื่องอย่างนี้แล้วก็เข้าใจเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ ยอมรับว่าเออสิ่งที่ ลูกพลาดไปเนี่ยเราจะช่วยแก้ไขยังไง
อดีตผู้ปฏิบัติงานของ บี อาร์ เอ็น ยอมรับ การมีโอกาสพูดคุยกับพลโทสำเร็จที่บ้านกรงนก มีส่วนทำให้ตัดสินใจยุติการต่อสู้กับ บี อาร์ เอ็น
อยู่กับขบวนการเก้าปีได้ครับเก้าปี ตัดสินใจหลักก็คือ ผมเห็น ชาวบ้านประชาชน ไม่มีความสุขครับ อย่างเช่น ชาวบ้านไปโดนลูกหลง โดนระเบิดขาขาด แล้วไม่มีใครมารับผิดชอบครับกับชาวบ้านไม่มี ไม่มีไม่มีการรับผิดชอบของกระบวนการครับ
ผมเป็น อาร์ เค เค รู้สึกว่า มันไปทำคนบริสุทธิ์แล้วมันไม่ดี ในหลักศาสนามันไม่มีครับผม
รู้สึกดีใจค่ะ อยาก ไม่อยากให้พ่อมาเกี่ยว เกี่ยวยุ่งกับขบวนการ ก็ขออยาก ให้เจ้าหน้าที่ ได้ช่วยเหลือ ให้ความเป็นธรรมค่ะ
ข้อมูลที่พลโทสำเร็จ ได้จากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับอดีตผู้ปฏิบัติงาน บี อาร์ เอ็น ที่บ้านกรงนก ถูกนำมาใช้เขียนหนังสือหลายเล่ม เพื่อทำความเข้าใจกับกำลังพลกองทัพ ถึงรูปแบบและแนวทางการต่อสู้ของกระบวนการ บี อาร์ เอ็น ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ ที่ได้ฆ่าชีวิตประชาชนในพื้นที่ไปกว่า ห้าพัน คน นับจากเหตุการณ์ปล้นปืนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ไทย พี บี เอส รายงาน